ทองคำจะไปได้ไกลแค่ไหน shutdown จบแล้วจริงเหรอ กล่าวสวัสดีนักลงทุนและสมาชิก ยู แฮ ทุกท่านนะคะ และวันนี้พบกับมาตาทิพรัตน์กับรายการวางแผนเทรดทองคำค่ะ สำหรับวันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหามาตาฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาตาและทีมงาน ยู แฮ ทุกท่านด้วยนะคะ และตอนนี้ที่อัดอยู่เป็นเวลา แปดโมงสี่สิบเอ็ด นาทีนะคะ recap เมื่อวานกันสักเล็กน้อยนะคะ ราคาทองคำทำจุดสูงสุดไว้ที่ สี่หนึ่งสองเก้า และทำจุดต่ำสุดไว้ที่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ ระหว่างวันเนี่ยวิ่งค่อนข้างกว้างเลยสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญเลยทีเดียวนะคะ มาดูข่าวที่น่าสนใจของวันนี้กันนะคะ ราคาทองคำปรับขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์นะคะ หลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ที่อ่อนแอกว่าที่คาดเลย ทั้งยอดจ้างงานและดัชนีภาคการบริการที่ชะลอตัว ทำให้นักลงทุนเนี่ยเชื่อว่าเฟดเนี่ยค่ะ อาจจะเตรียมลดดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดไว้หรือเปล่านะคะ ผลคือดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะคะอ่อนลงส่งแรงหนุนให้ราคาทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพราะต้นทุนของการถือทองเนี่ยลดลงนะคะ นักลงทุนหันกลับมาซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ และอีกข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับทองคำช่วงนี้นะคะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยค่ะประกาศสนับสนุนข้อตกลงวุฒิสภานะคะ ที่มุ่งจะยุติภาวะ government shutdown นั่นเองค่ะ หรือการปิดทำการบางส่วนของหน่วยงานรัฐบาลกลางนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นเพราะสภาคองเกรสเนี่ยไม่สามารถตกลงเรื่องงบประมาณกันได้ค่ะ รายละเอียดสำคัญเลยค่ะ ก่อนหน้านี้หน่วยงานรัฐบาลหลายแห่งนะคะ ต้องหยุดทำงานชั่วคราวเนื่องจากไม่มีงบประมาณดำเนินงานนั่นเองค่ะ วุฒิสภาได้เสนอร่างข้อตกลงประมาณใหม่นะคะ ที่ทั้งพรรครีพับลิกันและเดโมแครตนะคะ สามารถยอมรับได้ เพื่อเปิดหน่วยงานรัฐบาลให้กลับมาทำงานได้ปกติอีกครั้งค่ะ ทรัมป์เนี่ยออกมาสนับสนุนข้อตกลงซึ่งจะช่วยปลดล็อกสถานการณ์นี้นะคะ และหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อเศรษฐกิจและประชาชน เช่น พนักงานรัฐเนี่ยไม่ได้รับเงินเดือนค่ะ ผลต่อเศรษฐกิจและตลาดนะคะ นักลงทุนมองว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวดีและลดความไม่แน่นอนทางการเมืองค่ะ ตลาดมักตอบรับในเชิงบวกนะคะ ดอลลาร์มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะ ส่วนทองคำอาจจะมีแนวโน้มอ่อนลงเล็กน้อย เพราะความเสี่ยงโดยรวมจากตลาดลดลงนะคะ และสำหรับแผนเทรดทองวันนี้นะคะทำยังไงกันได้บ้างอยากให้มาดูราคากันสักนิดนึงค่ะ ราคาตอนนี้นะคะ เปิดมาที่ สี่หนึ่งหนึ่งห้าจุดสามห้า นะคะ วิ่งไปถึง สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้ว และยังคงวิ่งในกรอบอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย ถึง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ มุมมองตอนนี้เนี่ยแอบมองว่าเราจะต้องย่อบายกันไปก่อนนะคะ แนวต้านสำคัญนะคะ จะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถึง สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ค่ะ ถ้าระยะสั้นเนี่ยยืนเหนือ สี่พันหนึ่งร้อย ถึง สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ได้เนี่ยมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวด้านบนเนี่ยค่อนข้างสูงค่ะ แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า สี่พันหนึ่งร้อย เนี่ยอาจจะมีการเทขายนะคะ ลงไปถึงโซน สี่พัน ได้เลย หรือเรียกว่าการ retest ที่ สี่พัน นะคะ และนี่คือแผนเททองสำหรับเช้าวันอังคารแบบนี้นะคะ เน้นย้ำนักลงทุนทุกท่านเลย ที พี เอส แอล จะต้องชัดเจนเสมอนะคะ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากร่วมพูดคุยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้มาตาทิพรัตน์ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ สวัสดีค่ะ
uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด